2566 ฮะไทยอยู่ที่อันดับ 108 ของโลกจาก 180 ประเทศนะครับ อยู่ที่อันดับ 4 ของอาเซียนทำไมเราห่างไกลจากความมีเสถียรภาพทางการไม่คอร์รัปชันนะครับคุณวิกรม
ผู้นำ
อืม
เนี่ย ถ้าเขาเนี่ยเป็นคน ใจซื่อมือสะอาด
ค่ะ
แล้วก็ทำนะ
อืม
การบริหาร ความโปร่งใสอย่างถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
ประเทศก็จะเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ ผมคิดว่าเวลานี้นี่ ถ้าเราดูไม่ต้องดูไกลที่ไหนเราเอาดูใกล้ๆบ้านเราสิงคโปร์เนี่ย ก็เป็นเพราะลีกวนยู
ใช่
เพราะลีกวนยูนี่เกลียดพวกคอร์รัปชัน
ค่ะ
นะเขาก็ค่อยๆจัดการเอาคอร์รัปชันออกไป
อืม
วิโดโด ไปบริหารอินโดนีเซียมา2เทอม
ค่ะ
คนที่เป็นรัฐมนตรีนี่เข้าคุกไปแล้ว5คน
เอาจริง
แล้วก็เวียดนาม
อืม
ตอนนี้ยิงเป้า
ค่ะ
ผู้หญิงที่คนหนึ่งที่ แบบว่าคอร์รัปชันโกง
อืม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 
แล้วเวียดนามเนี่ยในช่วง5ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ามีข้าราชการเข้าคุก แบบ หนักๆเลยเนี่ยผมว่าหลายร้อยคน
ค่ะ
เวียดนามเขาก๊อปปี้จีน พอเห็นสีจิ้นผิงเนี่ยเมื่อ11ปีที่แล้วเนี่ยเขาเริ่มปราบคอร์รัปชัน
ค่ะ
วันนี้ คนจีนที่มีคอร์รัปชันนี่เข้าคุกไปผมว่าน่าจะล้าน2ล้านคนแล้วมั้ง
อืมอืม
เวียดนามก็เอาแบบนั้นเพราะว่ามิฉะนั้นประเทศมันจะกลวง
ค่ะ ใช่
มันไม่เข้มแข็ง
ค่ะ
ไอ้นั่นก็เลยกลายเป็น เกิดอย่างนั้นคราวนี้
ค่ะ
บ้านเราล่ะ มันยังไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยนะนี่ตกใจนะเนี่ยคุณวิกรม
มันไม่ มันน้อยมากมันมีแต่มันก็อย่างเงี้ยก็วิ่งกัน คืออันเนี้ยมันเป็นอะไรที่สร้างโอกาสนะสร้างผลประโยชน์ให้กับคนในตำแหน่งที่เป็นผู้คุม
ค่ะ
เช่นว่าข้าราชการคนไหน
อืม
เนี่ยมีปัญหาอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็นักวิ่งเลยแหละวิ่ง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 รู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้
อืม
แล้วก็ค่อยๆผ่อนโทษลงมาผ่อนโทษลงมา
อืม
เราประเทศเราเนี่ยก็เป็นเรื่องของ
โหดร้ายนะ
เราเอาผลประโยชน์ของส่วนตัวของพรรคพวก
ค่ะ
ของ ครอบครัวเป็นหลัก คือประเทศไทยเนี่ยไม่ประหารชีวิตเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ความศักดิ์สิทธิ์
อืมอืม
ของกฎหมายไทยมันลดน้อยลง
อืม
วันนี้ ใครถูกประหารชีวิตก็ประหารชีวิต
ค่ะ
ไม่มีมาบอกเต็มคุกตลอดชีวิตตลอดชีวิตแล้วก็ถึงเวลามาทำความดีในคุกแล้วก็ลดโทษไม่มีเขาประหารชีวิตประหารชีวิต
อ่า ค่ะ
ก็เด็ดขาด
อืม
สิงคโปร์ก็เด็ดขาด
ใช่
ใช่ไหมล่ะเอาแล้วประเทศที่เด็ดขาดอย่างเงี้ยมันก็ทำไมล่ะคนก็กลัวไหมล่ะ
ค่ะ กลัวสิ เพราะฉะนั้นการใช้กฎหมายต้องเด็ดขาด
มัน กฎหมายเราดีอยู่แล้วแต่เราต้องเด็ดขาด
ใช่